Hi, every student. This is English subject for primary 5. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชานี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ Today we are going to learn about how much, how many. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยคคำถาม how much and how many เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ มีเท่าไหร่ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้คำว่า how much and how many. How much and how many. เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ
Perfect body with a perfect smile.
How much fish is there? How much fish is there? There is a lot of fish. There is a lot of fish. How many mangosteens are there? How many mangosteens are there? There are a few mangosteens. There are a few mangosteens. ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังไดอะล็อกสั้นๆไปแล้วพอจะจับใจความได้บ้างไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กผู้หญิงถามว่า how much fish is there? How much fish is there? มีปลาอยู่เท่าไหร่ ผู้ชายก็ตอบว่า There is a lot of fish. There is a lot of fish. มีปลาอยู่เยอะแยะมากมายเลย และคุณผู้หญิงก็ถามอีกว่า How many mangosteens are there? How many mangosteens are there? There are a few mangosteens. There are a few mangosteens. มีมังคุดอยู่เท่าไหร่ แล้วผู้ชายก็ตอบว่า There are a few mangosteens. มีมังคุดอยู่ 2-3 ผลนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักการใช้ how much กับ how many กันนะคะ How much นะคะจะใช้กับคำนามนับไม่ได้นะคะ How much นับไม่ได้นะคะ How many นับได้ค่ะ How much นับไม่ได้ How many นับได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกนะคะ How much cake is there? How much cake is there? มีเค้กอยู่เท่าไหร่ How many cookies are there? How many cookies are there?
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปการใช้ how much กับ how many นะคะ ถ้าเป็น how much นะคะ เราจะตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องตามด้วย is there how much บวกคำนามนับไม่ได้ และตามด้วย is there how much cake is there how much rice is there how much fish is there how much milk is there ค่ะ how many นะคะ จะใช้กับคำนามนับได้พหูพจน์ แล้วก็ตามด้วย are there how many บวกคำนามนับได้พหูพจน์ แล้วก็ตามด้วย are there ยกตัวอย่างเช่น How many mangosteens are there? How many cookies are there? How many bananas are there? How many rose apples are there? ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกมจับคู่ภาพกับประโยคให้ถูกต้องนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ How much ใช้กับคำนามนับไม่ได้นะคะ Soda pies คำนามที่นับไม่ได้ก็คือ soda เพราะฉะนั้นประโยคก็จะกลายเป็น How much soda is there? How much soda is there? คำนามนับไม่ได้ใช้ is How many how many ใช้กับคำนามนับได้นะคะ How many pies are there? How many pies are there? วิธีสังเกตคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ ก็คือคำนามนั้นๆ จะเติม s หรือว่า es ด้านหลังนั่นเองค่ะ
Perfect body with a perfect smile.
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการใช้ how much and how many ไปแล้ว และได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ คุณครูนะคะหวังว่าเด็กๆ จะสามารถนำไปทำแบบฝึกหัด และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ See you again next time. สวัสดีค่ะ